เขาบอกว่าเออเขาชอบรสชาติราคาก็ย่อมเยา ชื่อร้านผัดไทยกวางตุ้งค่ะขายมาสามสิบกว่าปีแล้วค่ะ
เก็บตังค์ด้วยค่ะ
เริ่มแรกชื่อร้านผัดไทยกวางตุ้งคือขายผัดไทยกุ้งสดค่ะ มีขายก็มีผัดไทยผัดซีอิ๊ว แล้วก็มีผัดฮกเกี้ยน แล้วก็เป็นข้าวค่ะที่ขาย ขายตั้งแต่เมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้วค่ะขายร้านเล็กๆค่ะไม่ได้จ้างคนช่วยค่ะ พอขายมาเรื่อยๆก็เริ่มมีลูกค้าเยอะขึ้น แรกๆขายก็ขายผัดไทยขายราดหน้าขายก๋วยเตี๋ยวน้ำค่ะ พอตอนหลังก็พัฒนามาเรื่อยค่ะขายเป็นข้าวค่ะขายเป็นอาหารตามสั่งเป็นข้าวเป็นราดเป็นจานนะคะ ลูกค้าส่วนมากจะติดใจ ที่ตอนนี้และปัจจุบันนี้น่าจะเป็นผัดไทยแล้วก็กะเพราซีฟู้ดและข้าวหมูทอดค่ะที่ร้านเนี่ยที่ขายได้เยอะนะคะ ป้าขายถูก เออแล้วก็ว่าเออเราขายเราไม่ใช่ว่าเราไปเน้นว่าเออจะขายจะเอากำไรอย่างเดียวไม่คือเราต้องคืนให้ลูกค้าเขาด้วยบางคนเขามีเงินแต่เงินเขามีไม่เหมือนกันทุกคนใช่ไหมเขามีตังค์จำกัดเขาก็มาทานได้ ถ้าคนไม่เคยมาเหรอคะก็อยากให้ลองมาชิมนะคะลองชิมผัดไทยนะคะที่ร้านน่ะส่วนมากผัดไทยมันจะดังค่ะ
ตั้งอยู่ตรง
บ้านเลขที่ สิบเอ็ดทับสิบห้า หมู่เก้าตำบลวิชิต อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต เขาเรียกถนนศักดิเดชค่ะ อยู่ใกล้ๆกับทางเข้าสุสานกวางตุ้งค่ะ